สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ร้านช่างบอยนะครับ ก็มารีวิวเรื่องซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นรถเบนซ์นะครับ อ่าเป็นรถเบนซ์นะครับตัวปลั๊กอินไฮบริดนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น C สามร้อยห้าสิบ อี นะครับเพื่อนๆอ่าเป็นตัวปลั๊กอินไฮบริดนะครับอ่าคันนี้วิ่งมาแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นปลั๊กอินไฮบริดนะครับก็เป็นโช้คถุงลมนะครับช่วงล่างก็สภาพ ยังดีอยู่นะครับ ชุดลูกหมากปีกนกอะไรก็ยังไม่มีปัญหานะเพื่อนๆแต่ว่ามีปัญหาเรื่องแร็คนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแร็คกันนะครับ อ่าแท่นเครื่องก็ยังไม่ทรุดนะครับโอเคเลยนะครับ ก็ไมล์น้อยนั่นเองนะครับก็ยังไม่มีอะไรเสียหายเยอะนะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแร็คกันนะครับ อ่าครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นตัวแร็คนะครับช่างบอยก็ได้โอเวอร์ฮอลเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ เอ่อคืออาการมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆแล้วก็พวงมาลัยหนักนะครับเลี้ยวเลี้ยวไม่ค่อยคืนนะครับ แต่อาการหนักไม่มากนะครับเหมือนจะหน่วงๆนะครับ เอ่อ ลูกค้าขับก็รู้สึกว่ามันหนักๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลนะครับก็เลยนำมาโอเวอร์ฮอลนะครับ โอเวอร์ฮอลใหม่นะครับก็ รื้อมาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็ปรากฏว่าชุดฟันเนี่ยยังไม่สึกนะครับยังไม่สามารถที่จะเชื่อมฟันได้นะครับเพราะว่าเลขไมล์ยังน้อยอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่า จะมีระยะนะครับระยะห่าง เวลารถวิ่งไปก็จะเคาะกันกึกกึกกึกนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้สึกนะครับถ้าเรามาโอเวอร์ฮอลในวัยเนี่ย จะเจ็ดหมื่นโลนะครับเราก็จะใช้งานแร็คได้ยาวนานนะครับ แร็คค่อนข้างแพงมากเลยนะครับเพื่อนๆ อ่านี้เป็น torque sensor นะครับ อ่าก็เป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับวัดรอบสั่งงานไปที่ อี ซี ยู อี พี เอส นะครับที่อยู่ในกล่องตัวนี้นะฮะก็จะสั่งจ่ายมอเตอร์ไปนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับที่มาโอเวอร์ฮอนปรากฏว่า สายพานหย่อนนะครับเพื่อนๆสายพานหย่อนนะครับอันนี้ได้ปรับตั้งไปแล้วนะครับเพื่อนๆได้ปรับตั้งพิกัดไปใหม่แล้วนะครับส่วนตัวฟันเฟืองก็ได้ปรับตั้งพิกัดไปใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆก็แนะนำว่า เอ่อเบนซ์นะครับ ตัวปลั๊กอินไฮบริดนะครับ C สามร้อยห้าสิบ E เนี่ยถ้ามีเรื่องมอเตอร์เสียงดังนะครับ หรือว่า ไมล์น้อยแล้วมีอาการเสียงดังนะครับเพื่อนๆ เสียงดังที่ rack นะครับ ก็นำมาตรวจเช็ค overhaul ดูนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยน rack ใหม่นะครับ อาจจะไม่เสียหายเยอะนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ วันนี้ก็มา รีวิวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้ถ้ามีเรื่อง rack พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ รีบนำมาตรวจเช็คนะครับ ถ้ามีอาการรู้สึกว่าเสียงดังนะครับ ผิดปกตินะครับ ก็มาเช็คได้เลยนะครับคันนี้ เลขไมล์เจ็ดหมื่นต้นๆเองนะครับ ไม่ถึงระยะเชื่อมฟันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็สามารถ overhaul ได้อีกนะครับเพื่อนๆอันนี้ปรับตั้งไปแล้วเราก็จะขับจะรู้สึกเกิดความมั่นใจนะครับ พวงมาลัยไม่มีช่องว่างนะครับ ควบคุมได้ดีนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็มารีวิวประมาณประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้ามากนะครับ อุตส่าห์เดินทางมาไกลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้า rack มีเสียงดังนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ มาตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ